วันนี้มาถ่ายแบรนด์รองเท้าชื่อ That สิบเจ็ด ครับ
กดดันมาก
คือ Do what you want to do คือทำอะไรก็ได้คิดขึ้นมาแล้วก็ทำเลย
ชื่อว่า Be Strong พยายามบอกให้ทุกคนแบบเฮ้ยจงเข้มแข็งนะ
สวัสดีครับ ชื่อทัศวศินนะครับขจีนิกร ชื่อชื่อโบ๊ทครับ That สิบเจ็ด มาจากชื่อผมเองชื่อทัศวศินแล้วก็ สิบเจ็ด เป็นวันเกิด Ethics ของแบรนด์คือ Do what you want to do คือทำอะไรก็ได้คิดขึ้นมาแล้วก็ทำเลย ได้เจอกับคุณวี ก็เลยชวนกันมาถ่ายแบบวันนี้ โปรเจกต์ครั้งนี้ตัวผมเองจะไม่กำหนดอะไรเลย แค่ให้โจทย์ว่ารองเท้าคู่นี้คุณตีความยังไงออกมาได้บ้าง หรือมีสิ่งอะไรที่อยากถ่ายโดยการใช้รองเท้าอันนี้เป็นตัวเสริมในในไอเดียของเขาอะครับคุณวีก็เลยสนใจแล้วก็คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าอยากถ่ายกับนักเพาะกายที่ลือชา
ใช่ใช่เพราะพี่โบ๊ทบอกว่าโอเคอยากทำยังไงอะไรก็ทำเลยกดดันมากนะครับ <laughs> แล้วก็พยายามมานั่งคิดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยเรียนเกี่ยวกับการถ่ายรูปมากับพี่แอ๊ะชาชกาแล้วก็แล้วก็พี่แอ๊ดแคนดิดพี่แอ๊ดธีรพัฒน์เรานี่แหละก็เคยได้เรียนรู้แล้วแกก็สอนมาก็เลยเอาความรู้เหล่านั้นน่ะมาลองใช้ดูว่าเอ้ยโปรเจกต์จริงๆเนี่ยกับสิ่งที่แกเคยสอนวิธีการคิดหลักการคิดเบื้องหลังที่แกเคยทำอะไรเงี้ยเอามาลองทำงานตัวเองว่าแบบฝึกคิดแบบแกเป็นยังไงแล้วก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่ชื่อปกฉัตรก็เป็นตากล้องเงี้ยเขาก็เคยสอนผมวิธีการคิดอย่างเงี้ย
คือตอนแรกทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับผมทำแฟชั่นมาสักประมาณหนึ่งละแล้วก็เบื่อการถ่ายแบบแคมเปญแบบเดิมๆที่แบบจะต้องไปเช่าสตูดิโอหาโมเดลหาช่างภาพอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากทำให้การถ่ายแบบของทุกเซตเป็นเหมือน collaboration editorial เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะติดต่อช่างภาพ ติดต่อโมเดล ติดต่อสไตลิสต์ว่าเขามีอะไรที่เขาอยากทำหรือเปล่า แล้วก็เรามา throw ไอเดียกัน พอดีได้ไปเห็นรูปของเพื่อนสนิทนะครับ ช่างภาพถ่ายรูปให้เป็นกล้องฟิล์ม ก็เลยไปถามว่าใครถ่ายรูปให้ถ่ายสวยดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแนะนำคุณวีให้รู้จักกัน แล้วก็ได้นัดเจอกันเล่าโปรเจกต์ให้ฟัง แล้วคุณวีก็สนใจ
ก็เลยเอามาชื่อคอนเซปต์ชื่อว่า Be Strong คือคือจะพยายามบอกให้ทุกคนแบบเฮ้ยจงเข้มแข็งนะมันอาจจะสืบเนื่องจากโควิดด้วยสืบเนื่องจากการที่รองเท้าบูทเนี่ย represent ในมุมของผมคือความเข้มแข็งของทั้งผู้ชายในยุคก่อนแล้วก็ผู้หญิงในยุคก่อนเริ่มต้นอะไรแบบเนี้ยก็เลยมาเป็นคอนเซปต์ Be Strong แล้วเราก็เล่าผ่านผู้ชายที่มีกล้ามเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ represent ความแข็งแรงตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วตั้งแต่ยุคหินแล้วว่าเออคนที่แข็งแรงมันจะเออต้องแบบไปล่าสัตว์ไปอย่างเงี้ยมันก็ใช้ร่างกายกำยำอะไรเงี้ยให้มัน simple ที่สุด
ด้วยสรีระของมนุษย์เนี่ย พอมีกล้ามมีอะไรอย่างเงี้ย พอเราจะเล่นเรื่องแสงและเงาที่เป็นเรื่องขาวดำเหมือนกันเงี้ย คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ออกมาได้ชัดเจน
ก็ หลังจากโจทย์ Be Strong ใช่ไหมผมเองก็คิดหลายๆอย่างแหละว่าจะเป็นแนวไหนดีอะไรเงี้ยก็เลยให้ทีมชื่อน้องเฟียเนี่ย research ก็
ก็เลยคิดว่า เออ มันน่าจะถ่ายที่ยิมเนาะ ก็เลยลอง research ว่า เอ้ย มียิมอะไรบ้างนะ แล้วเราก็ไปเจอลือชายิม ซึ่งมันเป็นยิมที่มีความเก่าแก่จริงๆอ่ะ มันมีความเป็นตำนานอ่ะ
ดูแบบคลาสสิกดูของแท้มันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์แบรนด์ของ Product ที่ผมมองว่าเฮ้ย Product แนวเนี้ยรองเท้าบูทแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันคลาสสิกมันมันไม่ใช่ไม่ใช่เรโทรหรือไม่ใช่ฮิปสเตอร์แต่มันคือตำนานที่มันอยู่ยาวๆเป็น legend อะไรเงี้ยก็เลยเลือกแบบนี้ซึ่งมันก็จะผูกมัดกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัว object ตัว location หรือตัว Product อะไรแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างดี
แล้วเราก็ไปลองไป scout โลดู พอไปจริงๆอ่ะ มันเกิดภาพในหัวมากขึ้นว่าแบบ เอ้ย มุมนี้เราก็น่าถ่าย มุมนั้นก็น่าถ่าย มันดูเหมาะสมกับรองเท้าดี มันดูเหมาะสมกับ เออ คอนเซ็ปต์ Be Strong ดี
พอมาจริงก็เกินคาดนะสถานที่อะไรเงี้ยมันถ่ายง่ายมากถ่ายอยากติดทุกอย่างเลยแต่ก็ต้องเลือกติดอะให้ product มันดูน่าสนใจแต่ถ่ายยังไงก็สวยอะที่นี่ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้นะ
ในส่วนของด้านภาพอะที่เราต้องดูแล mood and tone เดิมที่ที่เขาทำไว้อยู่แล้วค่ะก็ค่อนข้าง shape ไอเดียให้เราได้ชัดขึ้น แล้วด้วยธีมที่เป็น Be Strong กับคอนเซปต์ที่เราวางไว้เนาะ mood and tone ที่เราวางไว้เหมือนกันว่าเป็นขาวดำเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเราอยากเอาโทน negative space มาเล่น เดิมทีเวลาเราพูดถึงภาพขาวดำเนี่ยเราอาจจะนึกถึงพื้นที่สีขาวมากกว่าสีดำทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะ invert เพื่อให้ตอบโจทย์คอนเซปต์ว่า be strong mood ก็จะเป็นแบบเห็นน้ำหนักสีดำมากกว่าสีขาว เพื่อให้มันดูแตกต่างไปจากของเดิมที่เขาใช้ ในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็มี research นิดนึงไปดูพวกภาพในยุคก่อนๆ เหมือน relate กับไอเดีย background ของการใช้บูท mood and tone นักกล้ามขาวดำความธรรมชาติโทนมันเป็นยังไง ก็เลยไปย้อนดูภาพเก่าๆ เออแต่ก่อนที่เขาถ่ายเป็นกล้องฟิล์มขาวดำเลยเนี่ย เออเขามีการปรับภาพหรือว่าใช้ภาพแบบไหน เอามาปรับใช้กับโปรเจกต์นี้ค่ะ
อยากกล้ามใหญ่แบบนี้บ้าง กลับไปกิน เค เอฟ ซี ดีกว่า
เอ้ย เราจะได้อย่างอื่นมาแทนนะ
นี่ไงได้ตรงนี้ใหญ่เลยเลย
คอนแทค
โดดขาไปอ่ะโดดตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ครับใช่ เอาเอาเงาที่แบบไม่ใช่กล้ามออกแต่หลังคุณแค่ไหนได้
จะโ
นุกไหมพี่
สนุกครับ สนุกครับ สนุกมากเลยครับ เพราะว่าวันนี้วันนี้มาเป็นผู้ชม เป็นครั้งแรกที่แบบไม่ต้องมานั่งจัดนู่นจัดนี่เองเลยรู้สึกว่าสนุกแล้วก็เหมือนแบบ เป็นไอเดียของคุณวีล้วนๆเลยแบบรู้สึกใหม่สำหรับเรามากเพราะแบบวิธีการทำงานหรือวิธีการแบบจัดรูปจัดท่าหรือวิธีการเลือกชัตเตอร์อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบที่แบบเคยทำมาก่อนเลยเพราะว่าเหมือนแบบทุกอย่างเร็วแล้วก็เหมือนแบบคุณวีเขามีในหัวอยู่แล้วว่าต้องการอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาได้เร็วมากสนุกมากครับ
สนุกมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางพี่โบ๊ทนะครับเจ้าของแบรนด์แล้วก็ทางพี่แฮมนะครับในแบบของเราแล้วก็พี่เกณฑ์นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบสนุกมากแล้วก็อยากทำมานานแล้วได้รับโอกาสจากทางพี่โบ๊ทเจ้าของแบรนด์เนาะก็ได้ได้ทำโปรเจกต์สนุกสนุกแบบนี้นะครับหวังว่าจะได้มีโปรเจกต์อะไรแบบเนี้ยได้มาทำแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครับว่าเออนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจเท่านั้นนะที่เราชอบเลยครับก็เป็นเรื่องงานศิลปะด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆคนน้องเฟียน้องก๊อตอะไรอย่างเงี้ยครับที่มาช่วยขอบคุณมาก